วันอาทิตย์คนบอก 30,000 แต่อาตมาว่า ไอ้ 30,000 น่าจะกว่าก็ดูจากรถ สรุปว่าเคยมียอดที่ลงชื่อกันประมาณ 50,000 กว่า
ถ้าเดินตรงมาด้านนี้คือทางออก มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อาจารย์ในช่วง วันหยุดยาวนี้คนมาวัดไอ้ไข่เยอะไหม
ก็เยอะประมาณ เมื่อวานนะมีคนบอกว่า 30,000 แต่ว่า เมื่อวานวันอะไรวันจันทร์ วันอาทิตย์ไม่ใช่เมื่อวาน วันอาทิตย์คนบอก 30,000 แต่อาตมาว่าไอ้ 30,000 น่าจะกว่าก็ดูจากรถ สรุปว่าเคยมียอดที่ลงชื่อกันประมาณ 50,000 กว่าก็คือวันเสาร์ ที่
ครับผม
50,000
อาจารย์มองปัญหาเรื่องการจราจร เข้ามาสู่วัดไอ้ไก่ยังไงบ้าง
อ๋อไม่มีปัญหาแล้วครับคือมันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเพราะมันเหมือนเดิม ไม่เป็นปัญหาแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นไปได้อยากจะเรียกร้องอะไรบ้างอาจารย์ให้มีทางราชการเข้ามาก่อสร้างอะไรนี้
ไม่เรียกร้องฮะไม่เรียกร้องอะไรทั้งหมดเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของอาตมา
อ๋อ
อาตมาก็วิ่งออกทางนั้นแหละแต่ว่าจะยังไงก็ ยังไปได้
ไปได้
ยังเคลื่อนไปได้ โยมคิดดูว่า มันเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอบจ.เขาจะมาเริ่มซ่อมให้อีกแล้ว
ใช่ไหมครับผม
นี่ซ่อมกันตั้งแต่โน้นแหละซ่อมกี่ปีแล้วมาอยู่ที่นี่20 กว่าปีก็
ซ่อม
ซ่อมกันทุกปี
ถ้าโดยความจริงอาจารย์คิดว่าจาก
โอ้
คลื่นมหาชนอย่างนี้น่าจะเป็น6 เลน 4 เลนไหม
เราไม่ต้องดูของเราเราเคยไปเที่ยววัดห้วยมงคล
ครับผม
ห้วยมงคลเนี่ยดังแค่3 ปี หลวงปู่ทวดประดิษฐานเสร็จเรียบร้อย ถนนหนทาง ภายใน3 ปีมันเสร็จหมดเลย
ใช่
แล้วก็เข้าจากถนนเส้นใหญ่ ก็ประมาณเป็น10 กว่าเกือบ20 กิโลนะเข้าไป
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่เขาพัฒนาเร็วมาก
อืม
นี่วัดเราก็6 กิโล แต่ว่า ทางหลวงนี่เขาทำเรียบร้อยนะถ้าทางหลวงเป็นถนนเหมือนกับหน้าวัดอย่างนี้ฮะ
ครับ อ่า
นี่คือรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาก็มาดูตลอด แล้วก็อีกเส้นหนึ่งซ้ายบ้านต้นตอมาถึงทางเข้าวัดเจดีย์ก็ตอนนี้กำลังทำขยายเป็น9 เมตร
ครับเนี่ย
ก็คือ9 เมตรแล้วก็มีเลนวิ่ง2ข้าง ข้างละ3 เมตร3 เมตร ก็คือ4 เลนย่อมๆ
อืม
ก็เรียบร้อยแต่ว่ายังมีอยู่เฉพาะของ อบจ.ที่จากบ้านต้นเหลียงมาทางเข้าวัดเจดีย์